ท่านประธานที่เคารพ <coughs> กับผมพีรพันธ์ พานุสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดยโสธร ตามเมื่อกี้นี้ที่ <coughs> ประธานวิปฝ่ายค้าน ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ บอกว่าในบางเรื่อง ก็ประสงค์ที่จะขอให้ท่านประธานถ้าประสงค์จะขอให้รัฐมนตรี ได้ ชี้แจงแทน ซึ่งก็จะเป็นอำนาจของท่านประธานเองที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ผมอยากจะเรียน <coughs> ท่านประธานได้เข้าใจอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะเป็น แนวทางในการประชุมร่วมกันเพื่อให้เรื่องนี้มันมีข้อยุติที่ชัดเจน กล่าวคือเมื่อกี้นี้ท่านนายกรัฐมนตรี ได้พูดในตอนต้นท่านได้อธิบายให้ถึงระบบการทำงานของคณะรัฐมนตรี ว่าแต่ละท่านมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไร ระบบของเราเป็นระบบคณะรัฐมนตรีซึ่งรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบร่วมกันท่านประธานลองดูมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ของรัฐธรรมนูญ บอกว่านะครับ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับท่านประธานครับ <coughs> ของของรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ก็จะระบุไว้ชัดเจน ว่า คณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบร่วมกันในการบริหาร ราชการแผ่นดิน โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า นอกจากมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ยังมีมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอีกระบุไว้ชัดเจนอีกว่า ในการบริหารราชการแผ่นดินนั้น รัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ตามที่ท่านแถลงไว้ ต่อรัฐสภารวมทั้งต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในหน้าที่ของตน รวมทั้งต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในนโยบายทั่วไปของคณะรัฐมนตรีนี่ก็คือระบบของการรับผิดชอบร่วมกันของคณะรัฐมนตรีท่านประธานครับ <coughs> นอกจากนี้ถ้าเราไปดูพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ก็ระบุไว้ชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่อะไร รัฐมนตรีมีหน้าที่อะไร ใน ฐานะของนายกรัฐมนตรีจะมีอยู่สองสถานะ ฐานะที่หนึ่งก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องรับผิดชอบ เรื่องทั้งหมดของคณะรัฐมนตรี สถานะที่สองก็คือในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล ในการที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับ กฎหมายก็ กำหนดไว้ชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรี
ท่าน ดรพีรพันธ์ครับท่านสมบูรณ์ ฟังก่อนดีไหมผมก็ฟังวิปฝ่ายค้านก็ฟัง วิปฝ่ายรัฐบาลบ้างให้สลับกันนะเดี๋ยวผมให้โอกาสทุกท่านนะ ท่านสมบูรณ์ประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสมบูรณ์อุทัยเวรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับก็เข้าใจท่านประธานนะครับแต่ว่าท่านประธานก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้ฝ่ายค้านของเรากำลังทำหน้าที่ก็คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ดียัง
นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ขณะนี้ ทางพรรคฝ่ายค้านกำลังทำหน้าที่นะครับขณะนี้เราใช้เวลากันพอสมควรแล้ว แล้วก็ทางท่านประธานวิปฝ่ายค้านก็ชี้แจงให้ทราบแล้วว่า เราอภิปรายนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เพราะฉะนั้น ขณะนี้ผู้อภิปราย ในในในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ กำลังรอที่จะอภิปราย เราจะเสียเวลามากไม่ได้เลยครับท่านประธานขออนุญาตได้ดำเนินการในเรื่องการอภิปรายตรงตามญัตติด้วยครับ
ท่านสมบูรณ์ครับไม่มีการทักท้วงทั้งสองฝ่ายประธานจะวินิจฉัย ผมต้องฟังทั้งสองฝั่ง แล้วก็เวลาเนี่ยก็ประท้วงเนี่ยผมให้หักไว้ต่างหากแล้ว ไม่ไม่ไปรวมเวลาของฝ่ายค้านแยกแยะไว้พอสมควร เชิญอาจารย์พีรพันธ์ต่อแล้วครับ
ท่านประธานครับ <coughs> ผมขอให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมต่อไปบอกว่านายกรัฐมนตรีมีหน้าที่กำกับโดยทั่วไปซึ่งการบริหารราชการแผ่นดิน ในการนี้อาจจะมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติการหน้าที่สั่งแทนได้ ส่วนรัฐมนตรีก็จะเป็นหัวหน้า ของแต่ละกระทรวงรับผิดชอบงานของแต่ละ ระบบก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว ผมคิดว่าในการอภิปราย ที่ผู้นำฝ่ายค้านได้พูดไป บอกว่าข้อบังคับข้อหกสิบแปดนี่จริงครับท่านประธานครับว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต้องมาตอบ ถ้าไม่ตอบก็ต้องแจ้งประธานถึงข้อเหตุขัดข้อง แต่ในข้อต่อไปก็ยังบอกว่าในการอภิปรายและลงมติไม่ไว้วางใจสมาชิกมีอิสระจากพรรคการเมือง ในการอภิปรายตามวรรคหนึ่งนอกจากที่กำหนดไว้ในส่วนนี้แล้ว ให้นำความในหมวดสามส่วนที่สามมาใช้บังคับโดยอนุโลมยกเว้นข้อห้าสิบเก้าก็คือในเรื่องของการอภิปรายก็เขียนไว้ชัดว่าในมาตราหกสิบแปดนั้น ถ้ารัฐมนตรีร้องขอ อาจจะมอบหมายให้ผู้อื่นแทนได้โดยประธานจะเป็นผู้อนุญาตดังนั้นการที่จะมา ให้ข้อคิดเห็นว่านายกต้องมาตอบเองรัฐมนตรีต้องมาตอบเองจะมอบหมายให้ให้ตอบแทนนั้นไม่ได้นั้นคงไม่ถูกต้องทั้งหมดหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องทั่วไปที่เป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินสามารถที่จะมอบหมายแทนได้เหมือนกับไปตามกฎหมายที่เป็นอย่างนี้เว้นแต่เป็นเรื่องของบุคคลนั้นโดยตรงที่ไปเกี่ยวหน้าที่นั้นโดยตรงฉะนั้นผมจึงยืนยันว่านะครับ นายกรัฐมนตรีสามารถที่จะขอให้ ท่านประธานอนุญาตให้รัฐมนตรีตอบแทนได้ในเรื่องที่เป็นเรื่องนโยบายทั่วไปของของของรัฐบาลเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันแม้กระทั่งในเรื่องเมื่อกี้นี้ที่ผู้นำฝ่ายค้านได้ ได้อภิปรายพูดถึงเรื่อง ญัตติขอถอดถอนนะครับ ถ้าท่านประธานดูให้ดีในญัตติขอถอดถอนน่ะรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างบนน่ะถูกกระทบหมดนะครับ ถ้าลองดูสิครับ ในคำร้องขอถอดถอนก็ระบุไว้ชัดเจนว่าขอถอดถอนนายกรัฐมนตรี ผู้ถูกร้องซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินรับผิดชอบร่วมกันท่านก็ยืนยันอีก ท่านก็ยังบอกว่าข้อหนึ่งผู้ถูกร้องและคณะรัฐมนตรีนั่งอยู่ข้างบนน่ะ
ท่านพีรพัฒน์เอาเอาเรื่องที่เราหารือก่อนก่อนฮะเอาเรื่องนี้ก่อนฮะ
ผมกำลังจะบอกว่านะครับ ท่านเรื่องแม้แต่เรื่องที่ถอดถอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องของนายกคนเดียว ท่านก็บอกว่านายกเป็นหนึ่งในครม.ทั้งหมดนี้ก็บอกว่าร่วมกันไม่ทำตามกฎหมายปปช นั่งอยู่ทั้งหมดนั้นถูกกระทบกระเทือนครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าท่านเหล่านี้สามารถที่จะลุกขึ้นมาพูดได้ชี้แจงได้ ก็อยากจะให้ประธานได้วินิจฉัยเมื่อมีการขอร้อง เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีขอร้องว่าขอมอบเรื่องนี้ให้รัฐมนตรีท่านนี้เป็นผู้ชี้แจงก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านประธานว่าผมคิดว่าสามารถที่จะมอบหมายให้ตอบแทนได้ถ้าเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลเป็นเรื่องความรับผิดชอบร่วมกันของคณะรัฐมนตรีครับ
ผมขอฟังฝ่ายละหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่าน